สวัสดีค่ะ ลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะนำแหวนน้ำหนัก1สลึงมาให้ชมกันนะคะ ลูกค้าอย่างสงกรานต์นี้นะคะ ใครที่ยังไม่มีแหวนใส่ติดนิ้วสวยๆนะคะ ไปงานบุญนะคะ ในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ สามารถเข้ามาที่ห้างทองหวังอยากมีได้นะคะ หรือช่วงสงกรานต์นี้นั่งรถกลับบ้านนะคะ ลูกค้าชมลายทองสวยๆของทางร้านได้นะคะ ทางร้านนะคะขอฝากติดตามนะคะ YouTube ช่องห้างทองหวังอยากมีด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่ทางร้านอัปเดตให้ชมกันทุกวันนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจห้างทองหวังอยากมีไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไปใน Facebook ส่วนตัวของตัวเอง แล้ว search นะคะคำว่าห้างทองหวังอยากมีนะคะ แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามนะคะ กดถูกใจเพจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดต แหวนนะคะ ให้ชมกันเลยนะคะ ว่ามีลายไหนบ้างนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ 20 ลายนะคะ ลูกค้ามาชมกันเลยนะคะ ลายแรกนะคะ ลูกค้าก็คือแหวนปั๊มนะคะ ปั๊มหัวใจนะคะ ลูกค้า วงนี้นะคะน้ำหนัก1สลึงนะคะ ลูกค้ามีทั้งไซส์เล็กนะคะ ไซส์ใหญ่มีครบไซส์เลยนะคะ อยากได้ไซส์ไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ วงต่อมานะคะ ลูกค้าวงนี้จะเป็นแหวนกำแพงเมืองจีนนะคะ สวยๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าตรงกำแพงเมืองจีนเนาะก็จะเป็นพ่นทรายนะคะ ลูกค้าดีไซน์เก๋ๆนะคะ วงนี้ก็มีครบไซส์นะคะ ลูกค้าเป็นงานใหม่เข้ามานะคะ จะมีครบทุกไซส์เลยนะคะ ใครอยากได้ไซส์ไหนรีบแจ้งเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าสินค้าของทางร้านเรามาไวไปค่อนข้างไวนะคะ ลูกค้า ต่อมานะคะ ลูกค้าจะเป็นแหวนลายสานนะคะแหวนลายสานรอบวงเลยนะคะ ลูกค้านี่เลยจ้า ลูกค้าใส่สวยแน่นอนจ้าวงนี้นะคะ วงนี้ก็มีครบไซส์นะคะ อยากได้ไซส์ไหนแจ้งเข้ามาได้นะคะ ต่อมานะคะ ลูกค้าวงนี้จะเป็นแหวนรูปดอกไม้นะคะ เป็นลายรูปดอกไม้นะคะ ลูกค้าวงนี้นะคะใส่สวยมากๆนะคะ ดีไซน์เก๋นะคะ ไม่เอานะคะ ลูกค้า วงนี้นะคะ ลูกค้ามีครบไซส์นะคะ อยากได้ไซส์ไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ วงนี้นะคะ ลูกค้าสวยมากๆเลยนะคะ จะเป็นลายตารางนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ แล้วด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นขัดเงานะคะ ลูกค้าดีไซน์สวยมากๆนะคะ เก๋มากๆ วงนี้มีครบไซส์นะคะ ลูกค้าสวยค่ะ เวลาใส่นี่บอกเลยว่าเด่นมากสวยมากนะคะ งานเก๋ไม่ซ้ำใครแน่นอนจ้า ต่อมานะคะ ลูกค้าวงนี้ดีไซน์เก๋มากๆเลยนะคะ เป็นแหวนดอกเข็มนะคะ น้ำหนัก1สลึงนะคะ ใส่สวยเต็มหน้านิ้วแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าที่ชอบงานแฟชั่นนะคะ งานหรูหรานะคะ งานอลังนะคะ ต้องจัดวงนี้เลยนะคะ วงต่อมานะคะ ลูกค้า จะเป็นแหวนปั๊มมังกรนะคะ วงนี้ผู้หญิงใส่ก็ได้ผู้ชายใส่ก็สวยนะคะ ลูกค้าเป็นแหวนมังกรนะคะ เสริมพลังอำนาจนะคะ ทางด้านการเงินการงานนะคะ ความร่ำรวยมั่งคั่งมั่นคงนะคะ ลูกค้าวงนี้นะคะ ลูกค้ามีครบไซส์นะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่จะไซส์ไหนนะคะ เราก็มีนะคะ ลูกค้าสนใจอยากได้ไซส์ไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อมานะคะลูกค้าจะเป็นมังกรเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นมังกรหน้าสี่เหลี่ยมนะคะ ลูกค้าดีไซน์สวยเก๋ๆเลยค่ะ ลูกค้าวงนี้นะคะ ลูกค้ามีครบไซส์เหมือนกันนะคะ อยากได้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ ก็จัดมาได้นะคะ ทักมาได้สอบถามมาได้นะคะ ลูกค้าวงนี้คุณผู้ชายใส่ก็ได้นะคะ คุณผู้หญิงใส่ก็สวยนะคะ ดีไซน์เก๋มากๆค่ะ ใส่เพื่อเสริมพลังอำนาจนะคะ ลูกค้าการงานการเงินนะ ต่อมานะคะ ลูกค้าจะเป็นแหวนปลานะคะ แหวนปลามงคลนะคะ ลูกค้าวงนี้นะคะ ลูกค้า ก็คือใส่เพื่อเสริมสิริมงคลนะคะ เงินทองนะคะ ใส่แหวนปลาก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ ลูกค้ามีกินมีใช้ไม่มีอดนะคะ อยากได้วงนี้นะคะ สามารถแจ้งเข้ามาได้นะคะ มีครบไซส์นะคะ ลูกค้า วงนี้นะคะ ลูกค้า สวยมากนะคะ เป็นแหวน งานปั๊มรูปดอกกุหลาบนะคะ ลูกค้าดีไซน์สวยนะคะ ใส่สวยแน่นอนนะคะ วงนี้นะคะ ลูกค้าก็มีครบไซส์เหมือนกันนะคะ เป็นงานมาใหม่นะคะ จะมีครบไซส์ทุกไซส์เลย อยากได้ไซส์ไหนแจ้งเข้ามาได้นะคะ รีบทักมานะคะ เพราะว่าสินค้าของเรานะคะ ค่อนข้างมาไวและลูกค้าก็จองไวด้วยนะคะ ลูกค้าอยากได้วงไหนแจ้งเข้ามาได้นะคะ วงนี้นะคะต้องมีติดนิ้วนะจ๊ะลูกค้าสงกรานต์นี้นะคะ ต่อมานะคะ ลูกค้าวงนี้นะคะจะเป็นแหวนดอกเข็มนะคะ งานเกลียวนะคะ4ชั้นนะคะ ลูกค้าดีไซน์สวยมากๆนะคะ อยากได้นะคะ ไปใส่ติดนิ้วนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ลูกค้าเป็นแหวนเกี้ยงนะคะ แหวนเกี้ยงที่ยอดนิยมตลอดกาลนะคะ ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยทุก คุณผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ คุณผู้หญิงก็ใส่ได้ จะซื้อเป็นคู่นะคะ ใส่เป็นแหวนคู่ก็ได้ หรือว่าจะเป็นซื้อเป็นแหวนเลเซอร์นะคะ สามารถเลเซอร์ชื่อได้นะคะ ลูกค้า ด้านในก็ได้ ด้านนอกก็ได้นะคะ ค่าเลเซอร์ 300 บาทต่อวงนะคะ ลูกค้าวงนี้นะคะ มีครบไซส์นะ อยากได้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้า ต่อมานะคะ ลูกค้าเป็นแหวนปอกมีดนะคะ ปัดขนแมวนะคะ วงนี้ก็สามารถเลเซอร์ได้นะคะ เป็นเลเซอร์ชื่อนะคะ ด้านบนก็ได้นะคะ หรือด้านในท้องวงก็ได้นะคะ ลูกค้าวงนี้น้ำหนัก1สลึงนะคะ สามารถนะคะ สั่งทำได้นะคะ ค่าเลเซอร์นะคะ 300 บาท ถ้าลูกค้าท่านไหนจะเลเซอร์นะคะ หรือไม่อยากเลเซอร์ก็ได้นะคะ ใส่แบบนี้เก๋ๆสวยๆได้เลยนะคะ ลูกค้าวงนี้มีครบไซส์นะคะ อยากได้ไซส์ไหนแจ้งมาได้เลย ต่อมานะคะลูกค้าแหวนวงนี้นะคะจะเป็นลายเหลี่ยมรุ้งนะคะจะหนาแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่ติดนิ้วนะคะสวยใส่เป็นคู่ก็สวยนะคะลูกค้าซื้อเป็นแหวนแต่งงานได้นะคะอยากได้ไซส์ไหนแจ้งเข้ามาได้นะคะ ต่อมานะคะวงนี้นะคะจะเป็นพ่นทรายนะคะพ่นทรายตรงกลางนะด้านข้างจะเป็นขัดเงานะคะลูกค้าแหวนวงนี้จะเป็นพ่นทรายจิกเพชรนะคะดีไซน์เก๋ๆเลยค่ะวงนี้ก็สามารถเลเซอร์ได้นะคะเลเซอร์ชื่อด้านหน้าได้นะคะลูกค้าท่านไหนอยากดูแบบตัวอย่างการเลเซอร์ของทางร้านนะคะสามารถ add ไลน์แอดมาขอดูแบบการเลเซอร์ได้นะคะอยากได้แบบไหนแจ้งเข้ามาได้นะคะลูกค้าวงนี้ก็มีครบไซส์นะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็อัปเดตลายแหวนนะคะ1สลึงงานเข้าใหม่ล็อตใหม่ของเราให้ชมกันครบทุกลายแล้วนะคะลูกค้า สำหรับแหวนนะคะทุกลายนะคะมีครบไซส์นะคะลูกค้าอยากได้ไซส์ไหนอยากได้แบบไหนรีบทักมานะคะเพราะสินค้าของเรานะคะเวลาเปิดให้จองแล้วนะคะ ยอดจองค่อนข้างเยอะนะคะเกรงว่าไซส์จะหมดนะคะอยากได้รีบทักนะคะลูกค้าทางร้านมีบริการออมทองนะคะลูกค้าเปิดออมทองเริ่มต้น100 บาทเท่านั้นนะคะหรือลูกค้าจะชำระผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะคะทางร้านรับชำระผ่านบัตรเครดิตทุกธนาคารนะคะอยากจะสอบถามแบบแหวนเพิ่มเติมหรือว่าไซส์แหวนเพิ่มเติมนะคะสามารถ add มาที่ไลน์แอดที่ขึ้นโชว์บนมุมด้านซ้ายมือของจอนะคะลูกค้าหรือจะโทรสอบถามได้ที่ 056-227-556 ก็ได้นะคะคลิปนี้นะคะลูกค้าไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ